เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทะเย ตะตะโข ตะตะระโข ภะคะวา ปัญจะวิคคิเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คะโม โปถุชชะนิโก อะระณิโย อะนัตถะสะหิโต โย จายัง อัตตะลิกะมัฏฐานุโยโค ทุกโข อะระณิโย อะนัตถะสะหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ กัตตะมา จะ สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายัง สังวัตตันติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะ อะริยะสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะสุนัปปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัปปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปิชัง นะ ละภะติตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภะวิกา นันทิราคะสะหะตะถาคะตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภะวะตัณหา ภิวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิระ วิรานิโรโธ จาโค ปะนิสิสัคโค มุตติ อะลาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขา อริยสัจจัง ปะริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะอริย สัจจัง ปะริญายันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยะสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะตัน ปะหาตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ปะหิ นันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ฉัน ฉัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉันกะตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภา ภาเวตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาติ ภาวิตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะ เม ภิกขะเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะระ ปะริภะวันพัง ทวาทะสการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมะระเก สะพาหมะระเก สัสสะมะนะพะระหะมะนิยา ปะชายา สะเทวะนุสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญญา ปัญจัตยาสิง ยะโต จะ โข เม ภิกขะเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวันทัง ทวาทาสากะลัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวะเกโสเกสมะระเก สพหมะระเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัตยาสิง ญายัญจะปนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อะกุมปาเมวิมุตติ อายัน อายมันติมา ชาตินัตถิธานิ บุพพภาโวติ อิทธมะโวจะ ภควา อนัตต อนัตตมนา ปัจจวัคคียา ภิกขุภควันโต ภาสิตัง อภินัตถุง อิมัสสมิจจะ ปนะเวยากรณัสมิง ภัญญมาเน อยัสสโมมะโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทยัง ธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปวันติเตจะ ภควันตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธามนุสสาเวสุง เอตัมภควันตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทะเย อนุตตรัง ธัมมจักกัปปวิตติตัง อัปปะ ภิวันติยัง สมาเนนะ วา พระหมาเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วา พะระหมุนา วาเกนะจิ วะโลกัสสมิติ ภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวาติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวาติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวา ยามะเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานารตีเทวานัง สัทธังสุตวา ปริปะระ นิมิตะวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมิตะวสวัตตีนังเทวานัง สัทธังสุตวา พระหมากายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทะเย อนุตตรังธัมมะ กักจักกัง ปวันติตัง อัปปะภิวันติยัง สัมมเนนะ วา พระหมาเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วา พระหมุนา วาเกนะจิ วาโลกัสสมิติ อิติหะเตนะ คะเถนะเตนะ มุหุเตนะ ยาวะ พระหมะโลกาทัสโส สัทโถ อภุคัชฉิ อายัญจะ ทัสสะหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะ โอลาโล โอภาโสโลเกปะตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวัง อัฏฐโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วัตตะโพโกฏัญโญ อัญญาสิ วัตตะโพโกฏัญโญติ อิติหิตัง อายัสสะมะโตโกฏัญญัสสะ อายัญโก โกฏัญโญ เตวะนังนามังอโหสิ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัทธาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโวเยสโกปัญชังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพพะ สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังวลีลาโหปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพพยาวูปัสสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยัง สังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพวุปัสสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาธิ จินดามณีปิยังมันตังยะสังฐาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวาโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัญชังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุภรวาสัพเพทุกขาวุปัสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพพยาวุปัสสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนายางปาหุนายางสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปัสสเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวชิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาธิ จินดามณีปิยังยสังฐาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวาโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเถสิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทันตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันทุปัทวาสัพเพทุกขาวุ วูปัสสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสามนังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนายางปาหุนายัง สังคเตเชนะโสทินานะสันทุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสสเมตุเต